สวัสดีครับผู้ติดตามทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ของช่องทนายเจนะครับมีใครได้ดูคลิป พี่ชูศักดิ์ด่าน้องมาเดียบนรถไฟฟ้าหรือยังครับ นะ ผมเพิ่งได้ดูนะก็คือเห็นข่าวแวบๆมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ วันนี้เนี่ยนะครับเพิ่งได้เข้าไปดูบทสรุปนะครับรายงานข่าวแล้วก็ไปดูคลิป ตัวเต็มนะมันมันก็คงจะเป็นคลิปที่คนอัดเอาไว้นะ ผมก็ดูตัวเต็มแต่ผมดูไม่จบนะพอดูเสร็จเนี่ย ไม่ได้ดูเสร็จสิดูไปสักประมาณแบบสามสิบวิอ่ะ แล้วผมรู้สึกว่าน้ำตาลผมเนี่ยนะ ตกอย่างรุนแรงมากนะครับ ผมตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเฮ้ย คนเรานี่แม่งมันจะด่าคนที่แบบ ไม่เคยรู้จักกันมาได้รุนแรงขนาดนี้เลยเหรอ สังคมนี่มันเป็นส้นตีนอะไรไปแล้วนะครับ นะ ผมไม่อยากจะ แยกแยะเพศสภาพหรือว่าอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวจะหาว่าไปบูลลี่เพศสภาพ แอล จี บี ที คิว พลัส อะไรเนี่ยนะ แต่เรื่องอย่างนี้มันอยู่ที่ตัวบุคคลครับมันไม่เกี่ยวกับเพศสภาพหรอกนะคนส้นตีนมันก็นิสัยส้นตีนนะฮะ นะครับ คือน้องมาเดียเขาแค่แบบ ไปนั่งทับกระเป๋าอ่ะเออถ้ามันเป็นกระเป๋าหลุยส์วิตตองกระเป๋าใบละสามแสนห้าแสนกระเป๋าเทวดาเนี่ยนะ ถือแล้วมันเหาะเหินเดินอากาศได้เนี่ยก็ยังจะพอว่านะ อันนี้มันผมไปดูรูปแล้วอ่ะมันเป็นกระเป๋าสะพาย ธรรมดาครับ แล้วน้องเขาก็แบบ ไม่มีการตอบโต้ด้วยอารมณ์ด้วยนะ ก็ขอโทษทุกคำนะเออแต่พี่ชูศักดิ์เขาก็บอกว่า ไม่รับคำขอโทษค่ะนะครับอ่านะ ถ้าพูดอะไรมากก็จะ ตบให้นะ มีตังเสียค่าปรับมีตังรับผิดชอบนะครับ โอเคว่าข้อความที่เขาพูดอ่าที่เขาพูดไปเนี่ยนะบางคำเนี่ยนะ มันก็เป็นคำด่าครับเป็นเรื่องดูหมิ่นซึ่งหน้านะครับ การด่าเนี่ยผมมักจะบอกอยู่แล้วครับมันเป็นความผิดนะลหุโทษโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่มันมีถ้อยคำบางคำนะครับเช่น พ่อแม่ไม่สอนมารยาทหรืออะไรพวกนี้นะครับผมก็มองว่า มันก็เป็นข้อความถ้อยคำที่มันเป็นการด้อยค่า เขานะครับเป็นการใส่ความผู้อื่นนะ มันมันมันทำให้น้องมาเดียเนี่ยนะถูกคนอื่นมองว่าเป็นคนที่แบบไร้มารยาทนะครับอย่างนี้เนี่ยอาจจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทได้นะครับโทษจำคุกหนึ่งปีปรับ สองหมื่น นะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองหกนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะ พี่ชูศักดิ์ พี่ใส่ เสื้อของบริษัทอยู่นะครับโอเคว่ามันอยู่นอก เว